เจอแจ็คพอตแล้วนะครับมาตกปลาเจอฝูงหมึกตอนกลางวัน
เดี๋ยวที่แล้วหัวติดแล้ว
โอ้ย หมึกหมึกสดๆนะครับใครไม่เคยเห็นหมึกสดนี่ใส่ใบกะเพราเพิ่มให้มันหอม ไม่คาวเนาะพอดีเลยเนาะสดมันสด สวัสดีครับคุณผู้ชมกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เราโดย เอ็กซ์ สายลมวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆออกไปตกปลากันนะครับไปดูเด็กๆน้องๆเขาพาไปตกปลานะครับชมวิวบรรยากาศสวยๆแล้วก็จัดเมนูกันนะครับรอชมกันนะครับผมได้ไหมนี่เราก็ได้ไหม
อ๋อ อ่าไป
ไม่เอาไป เอนดูโรมากเส้นทาง
โอ้ยังกัน
โอ้เส้นทางสุดยอด
โอเพนครับ
ทีมงานมาถึงพร้อมแล้ว บายวันนี้วันนี้มีพานปลามานะครับ <laughs> สามคน นี่นะครับที่จะมาตกปลากัน เส้นทางเส้นทาง ต้องใช้ความระมัดระวัง เส้นทางนี่ ยากลำบากพอสมควรนะครับยังไม่ถึงหมายของเราเลย นี่คือเหยื่อของเรานะครับ อันนี้เรียกปลาอะไรครับ
ปลาละครับ
ปลาระระ นี่สดๆเลยนะครับ ใช้ปลาเป็นเหยื่อ
หินป่ามือ
โอ้ลองเลยอ่ะ โอ้กาลองมา
น้ำใสเห็นตัวปลาเลย <laughs> นู่นนู่นนู่นดูน้ำนะครับ ดูน้ำนะครับ เดี๋ยวต้องเครื่องเป็ดเป็นลึกๆนะ
กินแล้วมั้ย กินแล้ว
ที่เล่นเหรอ มาเลยล่ะ
มาไอ้
กินแล้วเหรอ
นะ
ติดกินแล้วเหรอ รอดูน้องๆนะครับ อุ้ยปลาใหญ่อยู่นู่นน่ะ รอชมกันนะครับโอ้กระโดดตามเลย ครับติดแล้วนะครับตัวแรกนะครับทีมงานเราตัวแรก เรียบร้อย มาแล้วมาแล้ว มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่าปลาอะไรนะครับ เรียบร้อยเข้าซอกหิน หมดแล้ว
มุนลงมา พาเวียนหินมา
ดูเบ็ดนะครับ ปลากำลังเล่น
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเอาปลาไปเกี่ยวล้างเลย เกี่ยวล้าง
สามพลานคนดูว่าใครจะได้ก่อนใคร ใครจะได้เป็นคนแรก
เดี๋ยวล้าง
เดี๋ยวล้างเลย
มาแล้วนะครับตัวแรกของเรา นี่นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โป๊ะเลย
นี่นี่นี่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆไม่น้อย ดูใกล้ๆดูใกล้ๆปลากระพงนะครับนี่นะครับตัวแรกนะครับดูเขี้ยวมันก่อนครับโอเค ทีมงานทีมงาน รอรอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวก่อนให้มันคาวเหยื่อก่อน น่าตามเรา
ตามมาแล้วนะครับมองเห็นตัวเลย นี่นี่ตามมาแล้ว งับไม่งับ ไม่งับตัวเล็ก นี่ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
กลางไฟ มันจะมีไฟกลางๆกัน
อ๋อ มีไฟข้างๆนี้ใช่ไหม ได้แล้วนะครับตัวที่สองโอ้โหสงสัยจะมีแชมป์นะครับวันนี้เอาสองตัวแล้ว มันมันตัวไม่ใหญ่มากไม่กึบงับคำเดียว
อ่า ปล่อยเลยให้มันกลืนนะ
เออ
มันเนี่ยกัดลองจับดูมันปากมันแล้วนะ
เออนี่รอยรอยกัดมีแต่รอยกัด
ใช่ครับใช่
<laughs> นี่เขาบอกว่าที่นี่ปลาไม่กินเหยื่อนะครับกินเบ็ดกับตะกัว
ดีว่าเหยื่อเหยื่อเหลือตะเบ็ดหายมันแล้ว
<laughs> โอ้ยตัวใหญ่กระโดดอุ้ย
ได้แล้วดู
ติดไหมติดไหม
ตรงตรง
บอยเหยื่อละ โอ้โห ตัวใหญ่มันเริ่มเข้ามานะครับตัวใหญ่
มาที่
อ๋อติดแล้วติดแล้วเล่นจนติดแล้วนะครับ
เล่นไส้เลย
ติดแล้ว
มันด้วยนะ
ปลากระทงครับปลากระทง
ขึ้นดังนี้
โอ้ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่โอ้โห โอ้โหเยอะกันเยอะกัน <laughs>
ยกมาเลยบังยกขึ้นเลย
โอ้เอาไปไกลๆหน่อยครับไปหน่อย นี่นี่นี่
บางจับด้วยแกกดเลย
นี่นี่นี่ให้น้องเขาปลด
นั่นเลย
โอ้ขาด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 
พอใช้ตัวนึงถ้าใช้ครึ่งนึงมันไม่นั่นเอาโลได้เลยล่ะ
โอ้ปากมันคมไหมเนี่ย วันวันนี้มีเมนูต้มยำแน่นอนครับ ตัวที่สองครับตัวที่สอง ติดไหมปลาอะไร ไม่ติดเหรอ กุ้งกุ้ง หมึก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  อ้าว ตกหมึกตกหมึก
บางบาง
เดี๋ยวนะ อ้าว
โอ้
อันนี้
เราดวงดีโอ้
โอ้ปลาหมึกครับปลาหมึก
เล็กเดียวตัวเย็นห้าลูด
ลูดเหรอ
ห้าจับจนห้าห้าจับอยู่จับอยู่
หมึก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 
มัดมัดมัดกุ้งไว้ด้วยมัดกุ้งนั่นไง
นี่นะครับหมึก
นี่นี่กุ้งนี่กุ้ง
หมึกจับปลาแล้วนะครับหมึกจับปลาแล้ว
บางยนยนแต่กองยน
เอานะเพื่อนนะ
เอาเลยแต่ชก
อุ้ยมันปล่อยแล้วอ่ะ
ห้าลูดนะ
มันปล่อยแล้ว
เดี๋ยวมันจับแล้วจับแล้ว
จับแล้ว
นี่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  นี่นะครับหมึกนะครับ
มัดนั้นปลาปลาเล่นด้วย
หมึกนะครับหมึก ฝั่งนี้ปลาเยอะฝั่งนี้ปลาเยอะ เอาละครับทีนี้น้องเขาจะตกหมึกให้เราดูนะครับ นะครับ หมึกมันคาบเหยื่อเหยื่อเบ็ดปลามานะครับเดี๋ยวจะใช้เบ็ดหมึกเนี่ยนะครับ เบ็ดตกหมึกนะครับล่อมัน มันจะกินเหยื่อไหมอ่ะ นี่นะครับ ใกล้ๆเลยนะครับว่ายมาใกล้เลย นี่นะครับนี่นะครับ มองเห็นกันไหมครับ นี่นะครับนี่ครับนี่ครับ
ห้าลูด มาแล้ว
มันตามปลานี่วะ เออมันตามปลาเนี่ยโอ้ยดูมันพ่นหมึกใหญ่เลย เอาไอ้นั่นไปล่อเลยเอาไอ้นั่นไปล่อเลย
มามาเลยมาเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเลย
เอาแล้ว เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยให้เจี๊ยบ
ตัวแรกนะครับหมึกเป็นๆสดๆเลย
อ้าวตาเขียว้เลย
โอ พ่นพิษ <laughs> โอ้มันพ่นหมึกใส่เลยโอ้
โอ้
โอ้ยเต็มหน้าเลยอ่ะเจอแจ็คพอตแล้วนะครับมาตกปลาเจอฝูงหมึก ตอนกลางวัน รอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
จับกุ้งมันอยู่โดนเลยเลยว่ะ
ไม่ไม่ไม่โดนเลยพี่
มาทั้งฝูงเลย
จับกุ้งมันไม่โดนเลย
ยังว่า
ยังอยู่ไหมไปไหนเลย
ทิ้งแล้วช่วยวะช่วยวะ
นั่นนั่นเข้ามาแล้วสองตัวสองตัวสามตัว ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยมั้งโอ้ โอ้มีเยอะเต็มเลยตรงนั้น หลายตัวเบอร์
เนี่ยผมอยากจะ
อืม นี่นะครับ หมึกเราจะตกหมึกกันนะครับมาเป็นฝูงเลย นี่นะครับ
มันสูบมา
อ้าว
มาได้น้อง
มาริโอไปใส่
นี่ยังเลยยังเลยนี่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 
โอ้โอ้เร็ว เอาเอาเอาไปเอาไปใส่ในถุงนู่นก็ได้โอ้รวมรวมกัน
อ๋อนั่น
ชบชบซ้ายซ้ายซ้ายมี นี่แหละนี่แหละ
ที่แล้วที่แล้วหัวติดแล้ว
โอ้ย <laughs> นี่นะครับหมึก โอ้
อย่างเลยอย่างเลยซ้ายซ้าย ออกซ้ายออกซ้ายต้องจัดเดียว
หายไปแล้ว
หายไปแล้วต้องรอกลับมาอีก
มาแล้วก็มาแล้วก็ไปแล้ว นี่นะครับเมื่อกี้ หมึกหมึกสดๆนะครับ ใครไม่เคยเห็นหมึกสดนี่ ตัวตามมันเขียวๆนะไม่ได้ดำนะตัวใสแจ๋วเลย แต่ไม่มีซาซิมินะครับวันนี้ โอเค นี่แหละครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะได้ปลาหมึกแล้วก็ปลานิดๆหน่อยๆนะครับหลังจากนี้ก็มีเมนูต้มยำกันแล้วครับตามวัตถุดิบนะครับอยู่เกาะก็ต้องกินกันแบบง่ายๆแล้วครับผมแต่ทริปนี้นี่สดทุกอย่างแน่นอนครับอร่อยแน่นอน นี่นะครับต้มยำทะเลรวมของเรา วันนี้กินกันหลายคนนะครับอยู่ที่เกาะนะครับ ไม่คาวเนาะพอดีเลยเนาะสด ไอ้ย่าอร่อย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจ Facebook Fanpage และช่อง YouTube กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เราโดย X สายลม ทริปหน้าจะมีอะไรน่าสนใจไปที่ไหนทำเมนูอะไรโปรดติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ